ค่ะวิธีอัปเกรดนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอปของเรานะคะ เข้ามาเสร็จนะคะ ให้เรากดตรงรูปคนข้างล่างนี้นะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้เราคลิกไปตรงเหลืองๆตรงอัปเกรดตรงนี้นะคะ แป๊บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีสินค้าอัปเกรดให้เราเลือกนะคะ ก็จะมี Partner กับ Founder นะคะ ถ้าเราจะเลือก Founder นะคะ ให้เรามาดูนะคะ ข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ให้ดูที่ยอดนะคะ ตรงนี้นะคะ เซตอัปเกรดนะคะ เราก็มาเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ ชุดอัปเกรดเป็น Founder ให้เราดูตรงนี้นะคะ อ่า เราก็เลือกสินค้านะว่าเราจะเอาชุดไหนนะคะ อ่า ซูเจียวแนะนำชุดนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้ทดลองสินค้าหลายตัวเลย และทุกตัวที่ซูเจียวใช้นะ บอกเลยว่าดีทุกตัวนะคะ ชุดนี้นะคะ รวมส่งนะคะ ยอดโอนก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบ บาทนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะคะ ซื้อเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ อ่ะ แล้วก็มาหน้าหน้านี้นะคะ เราก็มาดูยอดตรงนี้เนาะ ยอดตรงกับที่เราเลือก เราก็กรอกนะคะ ให้ครบเลย ที่อยู่การจัดส่งนะคะ ให้คลิกตรงนี้นะคะ อ่า จัดส่งนะคะ อ่า แล้วนะคะ ก็กรอกชื่อผู้รับที่อยู่ให้ครบทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ อ่า เลือกการชำระเงินนะคะ ให้เลือก คิว อาร์ นะคะ คิว อาร์ Payment นะคะ ให้เลือกตรงนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรากดยืนยันการสั่งซื้อนะคะ กดยืนยันการสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาโชว์นะคะ หน้าโอนเงินนะคะ เราก็เข้าไปโอนเงินสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ